เฮ้ย
โอ้
ดูดิสาวเอชอาร์บริษัทเรายังแจ่มเลย
โหโคตรแจ่มเลยพี่
เออว่าพ่อหนุ่มรอบนี้ของใครล่ะ แบ่งลุงดูบ้างได้ไหม นึกว่าทำบุญทำทานคนแก่นะ
อ่ะก็ของน้องเกด ตำแหน่ง เอช อาร์ บริษัทเราไงคนที่ขาวขาวอวบๆเสียงหวานๆไงลุง
อืม อ๋อ แล้วพ่อหนุ่มไปได้คลิปนี้มาจากไหนล่ะ เผื่อลุงเก็บเงินได้อะลุงจะได้ตามไปอุดหนุนเขาบ้าง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะลุงพอดีว่ามีเพื่อนผมส่งมาให้ดูอีกทีนึงอะ
เออแล้วนี่รู้ไหมว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย
โอ้ใครถ่ายไม่สำคัญหรอกลุงมีคลิปสาวให้ดูก็พอแล้ว
นั่นดิ จะใครถ่ายเนี่ยมันก็ไม่สำคัญหรอกลุงเพราะยังไงคลิปมันก็ถึงมือเราอยู่ดี
อืม
เออ เสร็จยัง
เนี่ยดูคลิปพอยังลุงผมจะเข้าห้องน้ำแล้ว
อ่ะโอเคโอเคแค่นี้ก็พอแล้ว
เออ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
โอเคลุง
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่ส่งคลิปให้
ได้พี่โอ้ไปรอด้วยนะรอด้วยนะ
เฮ้ย ออกมาเลย นี่นี่นี่แกเข้ามาในห้องน้ำผู้หญิงทำไมฮะ นึกหรือว่าแกเป็นไอ้โรคจิตที่แอบถ่ายพนักงานผู้หญิง หน้าตาหื่นกามบ้ากามแบบนี้ ใช่แน่ๆ
โอ้ยลุงใจเย็นผมไม่ใช่โรคจิตผมก็มาตามหาโรคจิตเหมือนกัน
หาอะไรอย่ามาโกหกคนแก่ได้ยากเลยว่ะ
ลุงผมไม่ได้โกหกน้องสาวผมแอบโดนถ่ายใต้กระโปรงเขามาร้องห่มร้องไห้กับผมแล้วตอนนี้นะคลิปก็ปล่อยทั่วบริษัทแล้วพวกไอ้พนักงานผู้ชายอ่ะมันก็มองน้องผมแปลกน้องผมมาร้องไห้กับผมทุกวันผมอยากเห็นหน้าไอ้โรคจิตว่ามันเป็นใครที่มาทำกับน้องสาวผมได้ขนาดเนี้ย
งั้นเหรอ ไม่ได้โกหกแน่นะ
ผมไม่ได้โกหกผมก็มาตามหาคนร้ายเหมือนกันเมื่อกี้ผมกำลังจะหากล้อง นี่ลุงมาดึงหัวมาเนี่ยก็เลยหากล้องไม่เจอสักที
เออเออถ้าอย่างนั้นก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะใครจะไปรู้ล่ะก็เห็นแอบเข้ามาห้องน้ำผู้หญิงตอนเลิกงานเนี่ยใครเห็นเขาก็ต้องคิดว่าเป็นไอ้โรคจิตนะสิ
เอางี้นะลุงผมขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจของผมเลยนะและนี่ว่าแต่ลุงเนี่ยมาห้องน้ำผู้หญิงตอนเนี้ย หรือว่าลุงเป็นโรคจิตที่แอบถ่ายน้องผมฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือคือลุงก็มาตามหาคนร้ายเหมือนกันแล้วลุงจะเป็นคนร้ายเองได้ยังไงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วลุงมีคนมาทำไงดีอะลุง
เอา เอาถ้างั้นก็ซ่อนตัวก่อนสิ
ตอนไหนเล่า
นี่ไงก็เข้าไปสิ
ลุงยาม ผมว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่เลยอะ
ลุงก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะ
เอางี้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเข้าห้องน้ำข้างๆเราอะเดี๋ยวลุงปีนหลังผมแอบดูเขาเลยนะลุง
เอางั้นเหรอ
เอางั้นสิเดี๋ยวลุงจะให้ผมปีนหลังลุงละ
ฝันไปเถอะพ่อหนุ่ม
เฮ้ยมา ขึ้นเลย
เฮ้ยหนักนะเว้ย
เออได้ลุงขึ้นเลย
เฮ้ย ท่านประธาน
เข้ามา อ้าวข้าวมีธุระอะไรเหรอ
ท่านประธานคะ พนักงานหญิงในบริษัทเราอะค่ะเขาร้องเรียนเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยอะค่ะเพราะว่าโดนไอ้โรคจิตอะแอบถ่ายใต้กระโปรงแล้วก็เอาไปขายในเว็บโป๊แล้วเขายังบอกว่าถ้าท่านประธานอะแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้อะพวกเขาขู่ว่าจะลาออกค่ะ
อืม ฮะ เธอว่าอะไรนะ นี่ใครมันช่างกล้าทำเรื่องเร็วๆในบริษัทของเรา
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแล้วท่านประธานจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ
เอาอย่างนี้ คุณไปบอกพวกเธอนะ ว่าผมเนี่ยจะลงไปจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ผมจะไม่ยอมปล่อยให้พวกโรคจิตเนี่ยมันมาลอยนวลอยู่ในบริษัทของเราหรอก
ได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปทำงานต่อนะคะ
อืมไปเธอไปไหนก็ไป
ค่ะท่านประธาน
สงสัยเราจะต้องลงไปค้นหาความจริงสักหน่อยแหละ
เฮ้ย ผมไม่รู้จะตกใจอะไรก่อนดี ระหว่างท่านประธานแฝงตัวมาเป็นรปภกับโจรที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ยังเป็นเลขาของท่านประธานอีก
เธอทำแบบนั้นไปทำไม ทั้งที่ตัวเธอเองก็เป็นผู้หญิง ทำไมถึงไม่เห็นใจกันบ้าง
ก็เงินไงคะ คลิปพวกนั้นอะทำเงินดีจะตายไป
และเงินเดือนที่ฉันให้เธอเนี่ยมันน้อยไปหรือไง
นั่นแหละสิ ผมก็ยังไม่เห็นแรงจูงใจเลยนะว่าผู้หญิงจะมาทำเรื่องแบบนี้
เงินไงคะ เงินมันหอมจะตายไป
อืม
แล้วคลิปพวกนั้นอะขายทีนะก็ได้เป็นหมื่นๆช่องทางทำเงินง่ายแบบเนี้ยเป็นใครจะอดใจไหว
ผมนี่ผิดหวังในตัวคุณจริงๆเลยนะ แถมวันนี้คุณก็ยังประมาท ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าวันนี้ผมจะลงไปจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ทำไมคุณยังทำต่อ
บอกตรงเลยนะครับ ผมไม่คิดว่าท่านประธานเนี่ยจะทำอะไรได้ด้วยซ้ำ
นี่ พวกคุณก็น่าจะรู้นะ ว่าพวกผู้ชายเนี่ยมันหื่นกามจะตาย แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็เป็นผู้หญิง การที่จะเอากล้องเนี่ยเข้าไปตั้งในห้องน้ำมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้ว
อ๋อคุณก็เลยว่าคิดว่าไม่มีใครสงสัยคุณซะงั้นนะดิ
ใช่
ผมอะเสียดายเลขาฝีมือดีๆแบบคุณจริงๆเลยนะ
เอาไงต่อดีครับท่านประธาน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ก็คงต้องไล่ออกสถานเดียว
ฮะ ไล่ออก เออไม่นะคะท่านประธาน ท่านประธานคะฉันฉันสำนึกผิดแล้วอะฉันขอโทษท่านประธานฉันสัญญานะคะว่าจะไม่ทำอีกแล้วอะค่ะจริงๆค่ะท่านประธานอย่าไล่ฉันออกเลยนะ นะ
มันสายไปแล้ว อีกไม่นานน่ะจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพาคุณไปดำเนินคดี คุณก็ไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่เองก็แล้วกัน และนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่เลขาและก็พนักงานบริษัทของผมอีกต่อไป
ไม่นะคะท่านประธานไม่นะคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะอย่าเรียกตำรวจมาจับฉันเลยนะท่านประธานฉันขอโทษ คุณคุณช่วยฉัน